เอ้ยทำไมที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามแม่นคิดจังวะ เฮ้ย โอ้โหไวจังเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังอยู่ข้างบนน่ะ เนี่ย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  เนี่ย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 
Chain killer.
เห็นปะ ดูดิอย่า ก็กูผมและตอนนี้ผมอยู่ใน ID พี่ผมนะและ ID พี่ผมเนี่ยก็มีปืนแชมป์นะครับปืนแชมป์คืออะไรก็นะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับก็ปืนแชมป์เนี่ยเป็นปืนที่ ต้องลงแข่งเท่านั้นนะครับถึงจะได้มานะครับเนี่ยคือปืนที่ต้องลงแข่งนะครับเปิดเลยนะเพราะว่าพี่ผมอนุญาตให้มาเปิดเล่นเนี่ยแหละนะครับให้มาเปิดเล่นนะครับผมซึ่งอันนี้น่าจะเป็นแข่งตอนช่วงค่ายกาลิน่าเนี่ยแหละอันนี้ผมก็จำไม่ได้นะน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นตอนที่แข่งตอนช่วงค่ายกาลิน่านะครับผมก็ เนาะ ก็คือมีคิด มีอาร์คมี M200 นะครับและมันมีรอบไหนว่าที่มันมี OA ด้วยอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะทำคลิปไปแล้วด้วยนะ อ่ะอันนี้ก็ปืนแชมป์นะครับมาคลิปนี้เดี๋ยวจะมาเล่นกลเล่นสไนบ้างนะครับผมซึ่งที่ผ่านมาก็เล่นลูกซองไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับผมโอเคมาเราจะมาเริ่มที่อาร์คนะครับอาร์คก็ เดี๋ยวจะลองใส่ฉายาเอาตามที่ถนัดแล้วกันนะ <laughs> เอาไปฉายานี้แล้วกันเนาะ <laughs> พี่ผมเซตไว้พอดีเลยนะครับจริงๆเนี่ยผมจะเล่นกับพี่ผมแบบว่าเข้าไปคุยเล่นด้วยกันแบบใน TS แหละแต่คือมันไม่ได้ไงมันเข้าแล้วมัน lag อ่ะก็ หมายถึงแบบเวลาผมอัดแล้วเวลาเล่นอะไรเงี้ยมัน lag ก็เลยแบบว่าไม่ได้เข้าไปคุยกันนะนี่ก็คือพี่ผมนะเอา <laughs> นี่น่าจะเป็น ID พี่ผมแหละนะครับผม อ่ะลุยกันนะครับแล้วทำไมกูไม่กดก็ไม่รู้นะเมื่อกี้
Okay, let's go.
โอเค let's go ปายังไงว่าระเบิดสูตรเอ้ยกูไม่ได้เอาไอ้ระเบิดลูกกลมๆมา <laughs> ไม่ได้ ลืมแล้วว่าระเบิดสูตรมันปาไงอ่ะ อุ้ยหน้าเด้งปะ เหมือนหน้าเด้งนะ ใช่ปะวะไม่รู้เหมือนกันหน้าเด้งอุ้ยแตกหมดเลยเหรอ เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเพื่อนกูแตกหมดเลย เอาเหงาเลยกู
Double kill.
เอาเดี๋ยวพี่ผมไปอยู่นู่นทำไมอ่ะโอ้มาแกล้งผมปะเนี่ย ว่าคลิปที่กูโดนแกล้งว่ะ เฮ้ยโอ้โหเชี่ยโคตรแม่นเลย เอานี่รู้ได้ยังไงใครกัน วิ่งมาข้างหลังเพียบเลยอะ ข้างหน้าก็มีแล้ว
Headshot.
บนหัวก็มีปะวะ ตาลีหลุดแล้วค่ะ เขาวิ่งอยู่เว้ย ใครอ่ะพี่ผมปะ อุ้ยอุ้ยหลบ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 นี่หลบหลบหลบด้วยความเป็นตัวละครใหม่ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ แต่เวลาแม่งก็เยอะเราก็เล่นได้ยาวๆไปกันนะ วางไว้ปะ
Bomb has been planted.
เอาไงดีวะ เฮ้ยเล่นกลด้วยอู ผมโดนพี่ผมแกล้งชัดๆอ่ะ นี่นะ ไม่อย่าเข้ามา <laughs> พี่ โอ้พี่เจมส์เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เมื่อกี้ก็ถือมีดจะมาแทงผมอ่ะโอ้พี่เจมส์โอ้ พี่จ้องจะเล่นอยู่ <laughs> กูว่าแล้วเชียวเอ้าทำไมมันไม่เห็นชื่อเพื่อนในทีมวะพี่ผมปิดไว้เหรอ เรียบร้อยยิงเพื่อนไปแล้วหนึ่งครับเรียบร้อยกูงงเลยจังหวะนี้กูทำอะไรก็ไม่รู้
Double kill.
มาเด อัดตัวพัง นะครับอัดตัวโนหนึ่งนะครับผมอัดตัวโนหนึ่งเนี่ย โอ้ยโหเอาฉายาปาระเบิดไก่มานี่หว่ากูปาขึ้นฟ้าเลยกูปาขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้โอ้โหเอาระเบิดธรรมดาก่อนเอาระเบิดธรรมดาก่อนธนูก็มีแหละแต่แบบ เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นสถานการณ์มันไม่เหมาะที่จะเล่นของเกรียนสักเท่าไหร่นะคอนโดมันไม่เหมาะนะ โอ้โห ว้าวชายาปาระเบิดไก่มากูก็ ปาซะ ชินไงมันยังชินแบบเดิมเอาเพื่อนนี่หว่าเรียบร้อย กูงงไปหมดเลย <laughs> ไอเราก็นึกว่าแบบเฮ้ยมัน
Mission success.
นึกว่าทีมตัวเอง เอ้ยนึกว่าฝั่ง นึกว่าคนละฝั่งกัน ปาไงวะลืมแล้วเรียบร้อยช้าป่ะ โอ้ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
Mission success. All right, let's move out.
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวลองปาระเบิดสูตรดูนะคนดูผมอ๋อปาเงี้ยพี่ โอ้ เขาเริ่มตรงไหนวะตรงนี้เหรอตรงนี้ไม่ได้เหรอ หรือว่าได้แหละ กระโดดป่ะ เดี๋ยวปาไปอีกลูกครับ ได้แหละผมลืมว่ะอันนี้ผมลืมจริงแป๊บนึงนะมัน แสดงนิกเนมทีมเรานี่มันจะได้เห็นหน่อยว่าเพื่อนเราอยู่ไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะถ้าไม่เปิดเลยนะผมก็ไม่รู้เลยว่าใครคือทีมเรา
Bomb has been planted.
โอ้โหแตกหมดเรียบร้อยเกลี้ยง มัวแต่ชักปืนอยู่เมื่อกี้จบเลย
Bomb defused.
เอ้ยทำไมที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามแม่นคิดจังวะ เฮ้ย เอ้าไม่มี replay ด้วยไม่ได้เปิด replay เฮ้ย เอาดี จัดหลายหัวเลย นายนี่แม่นเกิน เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้ย แม่นจังวะ โอ้โหไวจังโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แม่นจังวะ เฮ้ย 17-0 แล้วนะพี่ชายมาเผาดิพี่ เดี๋ยว ว่าอย่าเพิ่งรีบไปดีกว่าเดี๋ยว แป๊บๆดูในบ้านก่อน อุ้ยเอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย
Chain stopper.
อ๋อกูยิงโดน กูยิงตาย แล้วเขารู้เหรอวะว่าผมอยู่ตรงนั้นคือได้ยินเสียงใช่ไหม ก็รู้สึกว่า นะที่หนึ่งฝั่งตรงข้าม น่าจะมีพลังงานบางอย่างนะ
Mission failed.
ครับผมก็
All right, let's move out.
นะตอนนี้คือ พี่ผมกำลังวิเคราะห์อยู่นะครับแต่คิดว่าน่าจะใช่นะ ผมคิดว่าใช่อ่ะผมว่าใช่ป่ะ เอ้าเรียบร้อย เฮ้ยหลังเข้าเฮ้ย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย นี่ไปไหนดิหลังเข้าเพื่อนระวัง headshot หัวโอ้โห มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยพี่ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วยโอ้ โหกูหนีไม่ทัน ดูดิท่านผู้ชม ไอ้เชี่ยใช่แล้วเนี่ยกูว่าจริง กูว่าใช่ โอ้ไปยาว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  โอเคอุ้ย ไม่ทันว่ะ โอ้โหเรียบร้อยครับ พี่แกแม่งยิงไป33ตาย1ชัดเจนแล้ว โอ้โหคิดแม่งโคตรแม่นเลยแม่งยิงโดนทุกดอก ยาวยาวรอบนี้ไปยาวเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรามี เรามี พี่ทีมงาน มาสคิวไอสัตว์เอ้ยจะจัดการตัวนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
Triple kill. Chain killer.
แหมถ้าไม่ติดว่าผมเข้า TS แล้ว มันกระตุกนะจริง วางเลยเพื่อน
Bomb has been planted.
มาแล้ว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  โดดปะ โดดหรือสามแยกวะ ยังอยู่ข้างบนน่ะ เนี่ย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  เนี่ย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  ดูดิอย่าก็กูใช้โปรอ่ะ ยี่มันเหมือนกูใช้โปรอ่ะ ยาวยาวยาวครับรอบนี้ครับไม่ต้องห่วงครับ บน ฮะบนนี่คือไปเอบนเหรอ บนนี่ยังไงครับ เดี๋ยวดูก่อนเพื่อนเราแตกไหนอุ้ยเพื่อนเราแตกดิเพื่อนเราแตกดิ เอออยู่ไหนวะ เออกูทำไงดีทำไงดี ไม่กลัวอะไรเลยกูกลัวโปอุ้ยมาโปผมว่าโปแม่งอยู่ข้างหน้าเว้ยท่านผู้ชม ไปดีก็ไปด้วยกันดีก็ไปด้วยกันดีมาดีมาดีโปเหรอจะสู้ ธนูบอม ยุทธการตบโป แม่งเล่นโป เล่นโป เฮ้ยโปตายเว้ยโปตายเว้ยโปตายแล้วเว้ย โปตายแล้วเว้ย กูไม่สนแล้วกูเล่นของเกียร์แล้ว เอ้าไม่ไม่
Double kill. Has been planted.
เรียบร้อย ตบโปเกรียนแตกอ่ะ
Red team win.
ถ้าไม่ติดว่าเข้า TS แล้วมันแหลกนะจริง ผมให้พี่ทั้งสองคนแบบบอกผมแล้วว่าเอ๊ะอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้มันจะคล่องตัวกว่านี้ไง โอ้เสียดายว่ะมาลุยกันต่อนะครับ เป็น sniper M200 นะครับผมคิดเล่นไปแล้วอาร์เล่นไปแล้วนะครับผมก็ เนาะเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าผมเล่น snipe มันจะไปรอดไหมนะครับ โอเคครับโอเคโอเคไปไป <laughs> นี่พี่เลย พี่ชวนผมเล่นอะไรเนี่ย จะโดนไหมเนี่ย ได้อยู่ เห็นไหมพอยิงตัวแรกโดนตัวต่อไปก็เรียบร้อย เรียบร้อย หลับสบายที่นอนซาติน อุ้ยเชี่ยมันจัด มาดิมาดิมาดิ โอ้กูโดนยิงนิดเดียวกูปั๊มเลือดเลยเหรอวะเปลืองชิบหาย อันแน่อันแน่ อันแน่ พี่เจพี่จะทำแบบนี้ไม่ได้ พี่จะทำแบบนี้ไม่ได้พี่ เล่น snipe ก่อนเล่น snipe ก่อน อยู่ข้างบนน่ะเอบน โดดปะ
Helmet protection.
โอ้โห snipe ทีมกูตึงจังวะอุ้ย โอ้โหเอา M200 แชมเปี้ยนกูดูธรรมดาไปเลยอ่ะ หลับ ไอ้โห
Double kill.
เออ ค่อยได้ค่อยได้ค่อยได้หน่อยค่อยได้หน่อย โอเคเหลืออีก3ตัว โอ้โห พี่ ให้ผมเล่นบ้างพี่ผม
Bomb has been planted.
พี่ครับ ผมอยากเล่นด้วยพี่
Triple kill.
เรียบร้อยครับผมโป๊ะเดียวครับ เล็งยิงคนอื่นอยู่ก็เรียบร้อยดิแบบนี้ก็โดนดิโดนไปดิยูโน่ก็จะมา
All right, let's move out.
โอ้โห มาแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยอุ้ย อุ้ย ไม่ใช่แล้วว่ะ
Helmet protection.
ไม่ใครปั๊มเลือดให้โอ้โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้แตกเรียบร้อยกูแตก กูแตกเลย โอ้โหเรียบร้อย โดนซองซัมบี้กราดไปเลย กูพลาดอ่ะกูพลาดมากเลยเมื่อกี้พลาดจริงพลาดจริงอันนี้พลาดจริงเอาละครับตอนนี้นะครับผมก็1ดาวผมจะรู้ได้ไงเวท1ดาวเกียรเทพเมฟคิงคิงนะครับตอนนี้นะครับผมก็นะครับเขากำลังมองดูปืนนะครับว่าจะเอายังไงดีจะหยิบปืนนู้นปืนนี้มาเล่นดีหรือเปล่านะครับแต่ในมือเขาก็มีหน้าไม้อยู่นะครับ ส่วนทางเกียรเทพเมฟคิงขิงตอนนี้ก็เงียบกริบเลยนะครับผมตอนนี้นะครับได้หยิบ T77 ขึ้นมาแล้วครับผมยังไงครับนั่งไปหนึ่งทีนะครับตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นทางแยกที่โคตรจะอันตรายเลยนะครับตอนนี้นะครับตัดสินใจวิ่งไปครับถือดาบ lightsaber เอาแล้วครับดวลดาบกันอย่างนั้นหรือเอาแล้วครับผมอีกฝั่งนะครับถือเรียบร้อย ไม่เล่นเชกันหน่อยเหรอพี่โอ้โหผมพากไม่ทันเลยนะครับแม่
All right, let's move out.
เลงตั้งนานแล้วแม่ ขอบคุณมาก
Double kill.
ข้างล่างไม่มีนะโอเคข้างล่างไม่มีงั้นกูรอข้างบนเลยละกัน
Triple kill.
Triple kill นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย นี่แน่ ตีให้ตายเลยคนเนี้ย จ้องจะเหล่าหนูไม่ได้เลยเดี๋ยวตาลีหลุดพี่เจมส์จะทำแบบไหนอุ้ย อุ้ยชิบหายไม่ตายโอเคขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอด โอ้ thank you thank you ไม่โผล่หรอกผมว่านะไปที่อื่นดีป่ะ เฮ้ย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  เรียบร้อยครับหลับ โอ้ โอ้ นัดเดียวเลย ไม่เคยเล่นสไนไม้มันตึงจังวะ ไม่ไหวแล้วงานฉันหนี
Double kill. Triple kill.
อยากจะนะผมขอโทษนะพี่ ผมขอโทษผมขอโทษในเรื่องของเกมพี่ผมขอโทษ
Red team win.
ผมขอโทษเลย โอเคครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นกับพี่ผมก่อนละกันนะครับขำๆนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ให้ผมเล่นนะครับก็ขอบคุณแครัสเซียที่มาเล่นด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนในห้องที่มาเล่นด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่เจมส์ด้วยนะครับที่เอา ID นี้มาให้ผมเล่นนะครับผมมาเล่นปืนแชมป์นะครับผมโอเคผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณผู้ชมมากครับผมแล้วเจอกัน
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.